สำนักข่าว NEWSUniverseTV
เหตุผลที่น้องต้นข้าวยังไม่เข้าค่ายเพลง พร้อมเผยเงื่อนไขการรับศิลปินใหม่ ในขณะที่ชื่อของน้องต้นข้าว สุปรียาตาอุดมกำลังเป็นที่จับตามองในวงการเพลงลูกทุ่ง หลังคว้าแชมป์จากรายการดวลเพลงชิงทุนถึง 68 สมัย หลายคนต่างตั้งคำถามว่า เหตุใดศิลปินดาวรุ่งเสียงใส จากกาญจนบุรีรายนี้ ยังไม่ถูกเซ็นสัญญาเข้าสังกัดค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ อย่าง GMM Grammy หรือ Grammy Gold ครูสลาเผยในรายการ Soft Talk ว่า 1. ใครก็ตามที่มีความใช่มากพอ คล้ายกับศิลปินมืออาชีพ อย่าง Grammy ย่อมปรารถนา นี่คือเรื่องแรก 2. บุคลากรของ Grammy ทุกภาคส่วน หากได้พบเจอดาวดวงใด ที่หล่นกระจัดกระจายอยู่ณที่ใดก็ตาม ก็จะมีหน้าที่ในการนำพาดาวดวงนั้นเข้าสู่สถานีส่งดาว นั่นคือ Grammy เพื่อที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานที่มีความใช่มากพอ และพร้อมจะเป็นดาวดวงนั้น ให้เขาได้เป็นดาวดังตามใจเขาปรารถนา หลังจากที่เข้าสู่ Grammy แล้ว ศิลปินจะต้องผ่านการเข้าเรียนที่โรงเรียน Academy เพื่อฝึกบุคลิกภาพ การร้องเพลง และค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตนเองก่อน ระยะเวลาในการฝึกจะอยู่ที่อย่างน้อย 6 เดือนถึง 1 ปี ก่อนที่จะได้รับโอกาสในการ cover เพลง หรือการสร้างผลงานเพลงหนึ่งเพลง เพื่อปล่อยออกสู่สายตา และหัวใจของแฟนเพลงทั่วประเทศ อีสเต็กแม้ผลงานของน้องต้นข้าวจะเข้าตาหลายฝ่าย และมีแฟนเพลงสนับสนุนอย่างล้นหลาม แต่ตามข้อมูลล่าสุด ยังไม่มีการยืนยันจากทางค่าย หรือทีมงานของครูเพลงระดับประเทศ ว่าจะมีการดึงน้องเข้าสังกัดอย่างเป็นทางการในช่วงนี้ แหล่งข่าวในวงการเผยว่า สาเหตุหลักๆ ที่น้องต้นข้าว ยังไม่ได้เข้าสู่ค่าย มีอยู่ 3 ปัจจัยสำคัญ 1. อายุยังน้อย น้องต้นข้าวมีอายุเพียง 12 ปี ซึ่งอาจยังไม่เหมาะสมกับการทำงานเต็มรูปแบบในอุตสาหกรรมเพลงที่มีความเข้มข้นสูง 2. ด้านการศึกษา 3. ความพร้อมเชิงระบบ การรับศิลปินเข้าสังกัด ต้องผ่านกระบวนการพิจารณา ทั้งจากทีมโปรดิวเซอร์ ฝ่ายบริหาร และฝ่ายพัฒนาศิลปิน เงื่อนไขการรับศิลปิน เข้าสังกัดค่าย GMM Grammy Grammy Gold การจะเข้าค่าย GMM หรือ Grammy Gold ไม่ใช่แค่ร้องดี แต่ต้องมีเอกลักษณ์ บุคลิก และเรื่องราว ผ่านช่องทางคัดเลือกจากผู้มีอำนาจตัดสินใจ เช่น ครูเพลง โปรดิวเซอร์